สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามาฟังเข้ามาติดตามนะครับ ตรงนี้จะไม่ไปเป็นอรหมุนนะ อย่าอยากไปเป็นเลยอรหมุน หมุนซ้ายหมุนขวา <coughs> เป็นคนธรรมดาเราดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกแหละ ใช้ชีวิตมันจะได้สบาย <coughs> มันจะได้สะดวกสบายนะครับ ชีวิตจะได้ปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะ ดีขึ้นทางใจนั่นแหละนะ ส่วนทางกายก็ตามเหตุตามปัจจัยไงมันก็ กินเดินนั่งนอน มันก็ใช้อยู่ไง มันไม่มีใครไปบงการหรอกครับนะ มันก็ ทำของมันเองนะ ที่จริงแล้วอ่ะนะ เป็นอย่างไรก็เป็นเยี่ยงนั้นแหละนะ หากเข้าใจได้เห็นได้ก็ โอเคอ่ะ คนที่เดินทางมาด้วยสัมมาทิฏฐินั่นแหละ คนเหล่านี้นะครับ จะถูกคัดสรรนะ จะถูกคัดสรรมาให้ฟังรู้เรื่องนะครับ คนที่เป็นมิจฉาเดินทางมาด้วยมิจฉาทิฏฐินะ ให้รับรู้ไว้เลยที่ฟังไม่รู้เรื่องนะนั่นแหละครับ มึงมิจฉาทิฏฐินะทั้งชีวิตมึงไม่เคยน้อมเอาคุณงามความดีเลยพวกนี้ มันจะฟังรู้เรื่องได้ยังไงมึงไม่เคยระลึกถึงแม้แต่พ่อแม่ ไม่เคยระลึกถึงแม้กระทั่งผู้มีพระคุณไม่เคยระลึกถึงแม้กระทั่งพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรงนี้ก็ประกอบด้วย3ประการพระรัตนตรัย3ประการนะ ถ้าแยกออกมาก็คือเป็น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละผู้ให้ธรรมะคือพระธรรม สงฆ์ก็ผู้เข้าถึง อยู่ในใจทั้งนั้น อยู่ในใจของพวกท่านทั้งนั้นเลย ไม่ได้อยู่ที่ไหน พระสงฆ์ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนนั้นคนนี้ไม่ใช่เป็นตัวบุคคลคนใดคนหนึ่ง นี่ ใจของพวกคุณนั่นแหละ มันต้องรวมเป็นหนึ่งกับตรงนี้นะครับ อยู่กับพวกคุณทุกคนนั่นแหละ มันส่งออกนอกไงมันก็ไม่อยู่กับตัวเองไงคนพวกนี้ ส่งออกนอก มันก็เลยเป็นอรหมุนครับ ส่งออกนอกเพื่อจะคิดตามเขาเพื่อจะจำมาอมเป็นความรู้นั่นแหละ นั่นแหละครับตัวอวิชชา ที่มันบอกว่าต้องมีจิตมันรักษาจิตไว้ไง เพื่อไปเกิดเพื่อจะหมุนซ้ายหมุนขวา เพื่อจะก๊อปธรรมะนั่นแหละ นี่แหละมันไม่ทำลาย ให้ดับสาบสูญน่ะ เขาจึงไปวันนิพพาน อะไรไปคิดหาเอา ข้างนอกสุญญตาอากาศความว่าง ไปคิดหาเอาแบบทางโลก แบบนั้นก็เหมือนเรียนรู้ทางโลกสิครับ เป็น สุญญตาอากาศว่าง กับจักรวาล นักวิทยาศาสตร์เขาก็รู้จัก แสดงว่านักวิทยาศาสตร์ ที่ ไปเห็นไงความว่าง ตรงนั้นอ่ะจักรวาลตรงนั้นเป็นอันนี้หมดดิ เป็นพระอรหันต์หมดเลยสิ ถ้าจะแปลว่า ธาตุว่างธาตุรู้อะไรพวกนั้น ถ้าจะตีความหมายแบบนั้นโอ้ยทำไมโง่อย่างนี้เนาะ อะไรวะ กลายเป็นเรียนรู้แบบโลกีหมดเลยไปคิดเอาแบบนั้น ตรงนี้ไม่ใช่การไปคิดเอาไปคิดหาเอา ในขณะที่ไปคิดเอาแต่มันก็มโนไง เพื่อจะรู้วิญญาณไง มันไม่ได้จบไง มันก็เป็นอะไรอีกอ่ะมันก็ เป็นนามรูปอยู่ดีอ่ะ ก่อตัวขึ้นมาเป็นนามรูปอยู่ดีอ่ะ อยู่ในภพภูมิอ่ะ มันก็วนเวียนอยู่ไง ก็ในสัญญาเห็นไหมในสัญญา ก็ในสังขารอีกทีนี้ ก็ในวิญญาณอีก เป็นนามรูปอีก ก็อยู่อย่างนี้แหละเพราะคุณก็อยู่แบบนี้แหละ จะเรียนรู้แบบนี้ก็อยู่อย่างนี้อ่ะถ้าไม่ดับ ความยึดมั่นถือมั่นออกทั้งหมดอ่ะนะ ปัญญาดิ แทงลงไปเลย ให้มันดับเลย ด้วยน้ำเสียงที่กวนตีนหน่อยอย่างผมนี่นะ ประมาณนี้แหละ ถ้าพูดเพราะเหมือน นางสุชาดา ก็ไม่ไหวอ่ะยุคนี้นะ นางสุชาดาได้พูดเพราะกับพระพุทธเจ้า นะ ท่านหาอะไรอยู่หรือ เขาก็เป็นผู้หญิงสวยนะเขาพูดเพราะนะครับพูดเป็นภาษาบาลีนะหาอะไรอยู่หรือ หาเจอหรือยังสิ่งที่ค้นหา เห็นมาอยู่ตั้งนานแล้วหาเจอหรือยัง เห็นมานั่งปฏิบัติภาวนาหาเจอหรือยัง นางถามว่างี้ นะ มันเป็นธรรมที่กระแทกลงไปที่จิตไง เข้าใจไหม มันเป็นคำแบบ ยิงลงไปอ่ะ ยิงเหมือนปืนอ่ะ เหมือนปืน F16 อ่ะ ยิ้มแล้วพระองค์ตอนนั้นน่ะ นั่นแหละ เลิกแสวงหาเลยเลิกค้นหา นั่นแหละคือจบ แต่ยังไม่เคลียร์ทั้งหมดไงยังเหลืออีกทีนี้เขาไปนอนเนื่อง อยู่ในใจก่อนตอนแรกนะพระองค์ก็เลย ไปนั่งนะ ไปนั่งมันออกมาอีกครับ มันออกมามันจะมาดูดไงจะมาดูดกลับอีก นะ ถ้าในหนังเขาเรียกว่าพญามารนะ เคยได้ยินไหมครับว่าพระพุทธเจ้าปราบพญามารนะ ปราบไปตัวนี้แหละ มันไปนอนเนื่องอยู่แต่มันเหลือบางๆอยู่ของพระองค์ตอนนั้นนะ ฟังให้ตายพวกคุณก็ไม่เข้าใจนะ ยกเว้นผู้ที่ถึงแบบ ระดับที่เรียกว่า เลเวลที่เรียกว่า ปัญญาจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว กับผู้ปัญญาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะฟังรู้เรื่องนะครับตรงนี้ ว่าพุทธเจ้าท่านเห็นอะไร นั่นแหละมันผุดขึ้นมาน่ะ ด้วยสติปัญญา พุทธะเนี่ยแข็งแรงแล้ว ได้ทำอะไรพระองค์ไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าพญามาร ผียักษ์ผีมารลงตามหาบัวใช้คำนี้นะ ผียักษ์ผีมารกิเลสนั่นแหละตามหาบัวแกใช้คำนี้ผมได้ยินบ่อยนะ ออกมาพระเจ้าก็เฉย อุเบกขา เห็นแล้วไงเห็นมัน นี่ไม่ต้องสอนใครหรอกเขาบอก นิพพานไปเลยเขาบอก มันจะเอาตัวมันไปนิพพานเนี่ยที มันจะเอาตัวมันไปเข้านิพพานอ่ะตัวนี้มันร้ายจะตายไป สติปัญญาของพระองค์เห็นหมดแล้วอุเบกขาไป นะ แต่ถ้าในหนังการ์ตูนนะโอ้เขาทำอลังการนะ ยกพรรคพวกมาเป็นพญามารโอ้ยมาสู้นะ มาสู้กับพระองค์ ที่จริงกับตัวของ นั่นแหละตัวกิเลสนั่นแหละครับ ออกมาลาครั้งสุดท้ายนะ นั่นแหละ ก็สู้ไม่ได้ ในหนังการ์ตูนอาจจะเขียนเรื่องราวของ เขาเรียกอะไร มวยผมเขาเรียกอะไรแม่ธรณีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แม่ธรณีมวยผม นะเอาน้ำท่วมพญามารตายหมด มันไม่ใช่แบบนั้นเรื่องราวไม่ใช่แบบนั้นไปคิดเอาแบบนั้นไม่ได้ แต่มันหมายถึงใจที่สงบร่มเย็น นะ ใจที่เป็น สมาธิ ที่วางเฉยอ่ะนั่นแหละ ที่สงบร่มเย็นนั่นแหละ ที่เขาเรียกว่า ดับเย็นนะ นั่นแหละเขาเลยเขียนขึ้นอุปมาแบบว่าแม่ธรณีมวยผม บีบเป็นน้ำออกมาดับพญามารนะ แต่มันไม่ใช่เรื่องราวแบบนั้น มันเป็นเรื่องราวที่ อยู่ข้างในใจของพวกท่านแหละ ทุกคนนั่นแหละ เห็นมันผุดขึ้นมาก็ไม่ต้องตามไง ก็ปล่อยเฉยไป ไม่ต้องตามมัน ก็จะดับในตัวของมันไปนะครับสลายไป เป็นเรื่องแค่นี้ คือดับออกจากวงจรทั้งหมดอ่ะ ปัญญามันก็สว่างไงทีนี้ นี่เป็นเรื่องแบบนี้นะ คนที่เดินมาทางสัมมาทิฏฐิ มาตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วนะ นี่พวกนี้ล่ะถึงจะฟังผมรู้เรื่อง <coughs> บางคนเขาเดินมาในทางสัมมาทิฏฐิแต่เขาอาจจะได้ไปสนทนาธรรมกับคนนั้นคนนี้ ไปสอนคนนั้นคนนี้มันก็ยังสอนตัวเองนะ ถ้ามันไม่ออกนอกทางนะครับ ไปสอนคนนั้นคนนี้ยกตัวอย่างอย่าง หลวงปู่บุตรดานะ นั่นแหละ ท่านก็สอนธรรมะ พูดธรรมะกับ หลวงปู่สงฆ์ไงใช่ไหมล่ะ ที่มันเหลือที่มันคาอยู่เหลือค้างคาอยู่เศษซากอาสวะนะ เศษซากอาสวะที่ยังบางๆยังเหลืออยู่นะ พูดไปพูดมามันมีคำประโยคที่ไปโดนน่ะ ไปโดนแทงลงอ่ะ แทงลงจิตอาสวะที่ยังบางๆที่ยังเหลืออยู่นะ แทงลงเพราะแค่นั้นนะ หลวงปู่บุดาอย่างนี้เลย ที่แกอ้าปาก อะไรวะ ตอนนั้นงง แต่มันสว่างออกแล้ว นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละคือปัญญาวิมุตติของหลวงปู่บุดานะครับ คือสว่างแจ้งโล่งหมดแล้ว รู้ว่าคนเขาหลงอะไรกัน นะแกรู้หมดแล้ว นั่นแหละตรงนั้นมาถึงปัญญาวิมุตติ แต่วาจาสิทธิ์ของคนแต่ละคนผู้ที่สำเร็จกิจมันก็ไม่เท่ากันนะ มันจะมีที่เรียกว่า <coughs> ญาณปฏิสัมภิทาตรงนี้มันจะ แก่รอบไม่เท่ากันนะอย่างของพระเจ้านี่แก่รอบที่สุดนะครับ สอนธรรมะไปมันก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เจ๋งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ ช่วยคนได้เยอะขึ้นเป็นแบบนั้นแหละครับ บารมีที่ไม่ต้องสร้างตรงนี้เป็นเองหมดนะครับ เป็นเลเวลที่เป็นเองหมดอะทุกอย่างเป็นเองหมดนะครับ ปัญญาเดินของมันเองไม่ต้องไปคิดหาเอาเลย ไม่ต้องไปใช้ความคิดกับเรื่อง ธรรมะอะเข้าใจไหม อยู่แบบปกติอะมาเองหมดนะครับ พูดให้ตายก็ไม่เข้าใจหรอกคนไม่ถึง ไม่เข้าใจไงมิจฉา มันเยอะเหลือเกิน ถูกปลูกฝังมาแต่เรื่องมิจฉา ถูกปลูกฝังมาแต่เรื่องพญานาค พญานาคมีฤทธิ์เยอะอย่างนั้นอย่างนี้ มีฤทธิ์รองจากพระพุทธเจ้า หาว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อีก ไอ้บ้าเอ้ย บางคนก็บอกเวสสุวรรณมีฤทธิ์ สูสีกับพระเจ้าบางคนบอก อะไรวะ อุปมาแบบนั้นก็เท่ากับพระเจ้าไปเกิดอยู่ในภพภูมิเลยสิ ถ้ายังใช้ฤทธิ์เหมือน ไอ้เวสสุวรรณได้อะ ยังใช้ฤทธิ์เหมือนพญานาคได้อยู่ ยังมีก็คือเกิด มันกล่าวตู่พระเจ้าชัดๆพระเจ้าเห็นความไม่มีเห็นการดับ สิ้นสลายหายไปออกจาก วงจรอุบาททั้งหมดอะนะ มันต้องเห็นตอนมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่แบบทุกสำนักกล่าวตู่กัน ใส่ร้ายป้ายสีพระองค์ อะไรวะ นิพพานอะไรแบบนั้น ดับอะไรแบบนั้น ดับอะไรยังมีดับก็คือไม่มี เขาจึงแปลว่านิพพาน ตีความหมายก็ไม่รู้เรื่องกัน นิพพานบ้าอะไรแปลว่าจิตว่างจิตสุญญตา สุญญตาธาตุอมตะธาตุอมตะธรรม ไปอยู่ไม่เกิดไม่ดับไปอยู่ยังไงไม่เกิดไม่ดับ ก็มันไม่เที่ยงไงเดี๋ยวพวกกูก็เป็นเปรตไง เป็นเปรตตอนโลภอ่ะ ไปคิดหาว่าเอาตอนว่างพอคุณก็ สุญญตาอีก คิดขึ้นมาตอนโลภก็ออกมาเปรตอีกเนี่ย มันก็สลับอยู่แบบนี้ ก็วนเวียนอยู่ไง แล้วแต่วาระจิตมันเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างอยู่ตลอดแหละ เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นอะไรก็แล้วแต่นะในภพภูมิ เกิดตาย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 วนเวียนเปลี่ยนร่าง หมุนเวียนเปลี่ยนผันไม่มีที่สิ้นสุด อยู่แบบนั้นน่ะ ไปใส่ตัวเลขเอาเองนะผมไม่รู้หรอกกี่อสงไขยกี่ มหากัปผมรู้แต่ มันไม่มีคำตอบนะคำว่ากัปคำว่าอสงไขย มหากัป ไม่มีคำตอบให้วนเวียนทุกข์ทรมานอยู่แบบนั้นแหละ นะครับ ยิ่งพากันหาไปเรื่อยก็มันก็จะหาอยู่ในภพภูมิของมันอ่ะ นี่มันหาอยู่ในนี้ มันหาจากไหน มันหาจากความคิด นะครับ มีความคิดจึงมีอะไรทีนี้ มีรู้ใช่ไหม มีธาตุรู้นั่นแหละ มีความคิดก็มีธาตุรู้ไง มันก็รักษาธาตุรู้ไว้ เป็นยางเหนียวหนึบเลยทีนี้ มันจะออกยังไงล่ะมันจะจบยังไงล่ะทีนี้ มันจะจบกิจกันยังไงล่ะฮะ ครูบาอาจารย์ทุกสำนักนะครับ 99.99% พวกท่านจะจบกิจยังไง คนที่เอาปัญญาสูงสุดมาให้พวกท่านก็ไม่เปิดรับ เพราะพวกท่านว่าแต่งตัวไม่ดี ยังอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ย มันสัญญางมงายทั้งนั้นเลย มันเป็นบาปเป็นกรรมอะไรตรงไหนอยู่กับครอบครัวผมถามหน่อยมันไม่ เขาไม่ได้ไปสร้างบาปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น คนที่ถึงที่สุดแห่งธรรมมันละอายต่อบาปนะเขาไม่ทำบาปหรอก เพราะเขารู้ทันรู้ทันเหตุการณ์รู้ทันกรรม เห็นทันกรรมที่สิ่งตัวเองจะสร้างนะครับ เขาจะไปเชือดคอไก่ต้มไก่กินเนี่ย ทำไม่ลงหรอกครับ นะ สงสารไก่ เขาก็หาซื้อกินเอานี่เป็นเรื่องแบบนี้ เห็นเขาแต่งตัวเป็นเห็นผมแต่งตัวเป็นฆราวาสกลับมาสอนเรื่องศีล ผู้สำเร็จกิจมันลายต่อบาปเขาไม่ทำผิดหรอกไอ้บ้าเขาอยู่ในมรรคแล้วเป็นมรรคแล้วไม่ใช่ศีล สติปัฏฐานสี่ก็รวมลงในนั่นแหละอานาปานะ16ขั้นอะไรนั่น รวมลงตรงนั้นแหละสติปัฏฐานสี่นะรวมลงที่สติมรรคเห็นไหม นี่หายใจนี่16ขั้นแล้วผ่านไปเรียบร้อยแล้วรู้เรื่องไหมนี่ ถ้าไม่โง่ก็รู้เรื่องนะถ้าโง่อยู่ก็โง่ต่อไป หาว่าเราสาปส่งอีก ไอเราไม่หล่อก็มึงก็มามองแต่ความไม่หล่อมึงต้องเข้าใจว่า มันต้องเป็นคนหล่อเหมือนหลวงปู่หลวงตาสิอยู่งั้นแหละ ต้องพูดเรื่องฤทธิ์เรื่องฌานได้สิ ก็กูก็พูดได้หมดแต่กูไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไง ฮะพูดเก่งกว่าพวกเขาอีกแต่กูไม่รู้จะพูดทำไมตรงนี้มันสอนเอาปัญญามาให้คน ที่เรียกว่าปัญญาวิมุตติ ไอ้พวกมีวิชาเจโตมีฤทธิ์มีเดชเข้าชงเข้าฌานอะไรพวกนั้นน่ะ หลงหมดแหละ มันต้องเห็นความวิมุตติมันถึงจะรวมลงที่ปัญญาวิมุตติและเห็นความเป็นเจโตวิมุตติคือจิตวิมุตติ นั่นเอง เพราะปัญญาเห็นความวิมุตติเลยเรียกว่าปัญญาวิมุตติ นี่คือจุดจบจุดสุดท้าย ทำลายล้างอาสวะให้สิ้นไป นี่ตรงนี้ ไอ้ห้าตัวแรก ใครมีอยู่ในสัญญาก็ไม่ใช่แล้ว ในอภิญญา6นะ ตัวสุดท้ายนี่ทำลายล้างอาสวะให้สิ้นไปนะ มันเป็นอาสวะหมดเลยห้าตัวแรกอ่ะ ถึงคุณไม่มี ฤทธิ์มีเดชเกี่ยวกับตรงนั้นแต่มันมีในสัญญาพวกคุณแน่มันงมงาย มันจำมาไว้ มันเชื่อว่ามีอยู่งั้นแหละ นะ หลวงปู่หลวงตากะโหลกกะลาโง่เง่าเต่าตุ่นทั้งหลายนะครับ ไอ้ดังๆมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยที่กล่าวตู่พระเจ้าแต่ละวันนะ ไอ้โด่งดังทั้งนั้นเลย ไอ้สำนักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย สำนักใหญ่ๆสำนักดังๆทั้งนั้นแหละ เจอผมหน่อยไม่ได้นะเอา ปัญญาแทงให้นะ ตบพลิกคว่ำเลยจิตมโนวิญญาณเนี่ย พาเขาหลงไปถึงไหนตัวเองหลงก็หลงไปดิหลงไปคนเดียวดิ ออกมาสอนพาคนหลงเป็น หมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ผู้ที่เขาแสวงหาทางพ้นทุกข์ก็ไม่พ้นอ่ะ พาเขาเดินจงกรมอยู่นั่นแหละ เดินหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นแหละ พาเขานั่งดูลมแนบลมอยู่นั่นแหละ ไปแปลอะไรนิพพานแปลว่าลมเอาลมมาเป็นสรณะไม่ได้ เคยได้ยินไหมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ คำง่ายๆแค่นี้ตีความหมายกันไม่ออก พระรัตนตรัยเป็นสรณะ แต่มันต้องเป็นเองตรงนี้ มันมีอยู่กับทุกคนด้วย แต่พวกคุณขาดปัญญา นะ เคยทำวัดกันไหม นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวลัง ความหมายมันเนี่ยอยู่ในใจพวกท่านทุกคนนั่นแหละ เพียงแต่พวกท่านขาดปัญญาที่จะเข้าใจนะ เดี๋ยวผมนี่ อาจจะ สมัครเฟซใหม่นะ Facebook นะครับ เพราะว่า จะให้คนที่เขาแบบ ปรารถนาจบจริงๆอ่ะคนที่เขาน้อมรับอ่ะนะ ให้เขาได้ แอดมาเป็นเพื่อนนะครับ นะ ผมก็จะคัดผมก็จะดูก่อน จะมีกี่สิบคนกี่อะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ผมจะไม่รับคนนอกคนทั้งโลกเพื่อนทั้งโลกผมจะสมัครเบอร์ใหม่นะครับเพราะว่าถ้าใช้เบอร์เก่าสมัครใหม่มันก็จะมีเด้งพวกเพื่อน ที่เป็นทางโลกพวกนี้เขาจะไม่รู้เรื่องกับเรานะครับเขาจะฟังไม่รู้เรื่องตรงนี้นะครับสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนั่นแหละ อันหนึ่งวิมุตติอีกอันหนึ่ง อยู่กับสมมุติอยู่มัน สื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะคนเหล่านั้นก็ยังไม่ถึงเวลาของเขาที่จะตื่นนะ <coughs> จิตมันยังไม่ตื่นนะครับ แต่พวกท่านทั้งหลายก็จิตตื่นกันเข้ามาแล้วแต่หลงต่อซะส่วนใหญ่นี่สิ หลงต่อไป 99.99% นี่สิเป็นเรื่องแบบนี้นะ เราก็สงสารเขา แต่เห็นออกมาพูดอวดดีแล้วก็ตลกไปซะงั้นก็ขำเข้าไปซะงั้น ก็ไม่เที่ยงหรอกครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปตามเหตุตามปัจจัย โอเคครับวันนี้ สาธุครับ